สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่สุโขทัยโดยอบจ.สุโขทัยค่ะหลายๆคนนะคะคงจะทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าตั้งแต่วันที่ 18 ที่ผ่านมานะคะยาวไปจนถึงวันที่ 28 ตุลาคมนี้ค่ะทางจังหวัดสุโขทัยนะคะได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบคัดเลือกภาคเหนือนะคะประจำปี 2556 ซึ่งถือเป็นครั้งที่ 31 แล้วด้วยค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะมีตัวแทนนักกีฬานะคะแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคะจากแต่ละจังหวัดรวมทั้งสิ้นถึง 17 จังหวัดของภาคเหนือเลยค่ะมาร่วมทำการแข่งขันกันอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะซึ่งในโอกาสนี้เองค่ะทางจังหวัดสุโขทัยก็ได้เตรียมความพร้อมอย่างดีในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ทั้งในส่วนของการจัดสรรสถานที่นะคะในการรองรับนักกีฬาหรือว่าจะเป็นการจัดสถานที่ในการอำนวยความสะดวกนะคะให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่เดินทางเข้ามาอย่างมากมายทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะคะที่ทางจังหวัดสุโขทัยนั้นได้จัดเตรียมความพร้อมมาอย่างดีค่ะนั่นก็คือการแสดงในพิธีเปิดนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ค่ะรายการที่นี่สุโขทัยโดยอบจ.สุโขทัยเลยจะขอพาคุณผู้ชมค่ะย้อนกลับไปดูความสนุกสนานและความอลังการของบรรยากาศพิธีเปิดในการแข่งขันที่ผ่านมาว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยค่ะ
กับลำดับนี้กราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยดร.พันธ์สิริกุลนาถสิริได้มอบสูจิบัตรให้กับประธานในพิธีและของที่ระลึกกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยครับ ครับซึ่งขณะนี้นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยดร.พันธ์สิริกุลนาถสิริได้มอบของที่ระลึกและสูจิบัตรครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ซึ่งลำดับนี้ผมขออนุญาตท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับเราจะเข้าสู่พาเหรดของขบวนนักกีฬาทั้ง 17 จังหวัดภาคเหนือ70 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งในขบวนนั้นนะครับก็จะมีนักเรียนนักกีฬามากมายครับ
ขอเสียงปรบมือให้เกียรติต้อนรับ ขบวนพาเหรดของนักกีฬาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 17 จังหวัดภาคเหนือ ใน ทะเลหลวงเกมณ บัดนี้
จะนำมาด้วยวงโยธวาทิตของวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยค่ะ ในส่วนของขบวนที่1นะคะจะประกอบด้วยป้ายแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยระดับภาคเหนือครั้งที่31ค่ะ
ครับซึ่งในขบวนนี้นะครับจะมีป้ายสัญลักษณ์การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยระดับภาคเหนือ10ครั้งที่31นะครับรวมถึงป้ายทะเลหลวงเกม
กำลังจะปรากฏต่อสายตาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะสำหรับมหกรรมกีฬาทะเลหลวงเกมส์ค่ะ และเสลี่ยงพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ ต่อด้วยหมู่ขบวนธงชาติไทยโดยนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับทัพนักกีฬาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
จังหวัดแรกนะครับจังหวัดกำแพงเพชรครับ ผู้ถือป้ายนะครับนางสาวสุธิราพงบุรพัฒน์นะครับถือป้ายเป็นสาวงามของจังหวัดกำแพงเพชรครับ
จังหวัดกำแพงเพชรร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรและเทศบาลเมืองกำแพงเพชรค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนายกสุนทรรัตนากรและนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชรเทศบาลเมืองกำแพงเพชรนะคะนายกชัยวัฒน์สุภาพานิชคำขวัญของจังหวัดกำแพงเพชรกรุพระเครื่องเมืองคนแกร่งศิลาแรงใหญ่กล้วยไข่หวานน้ำมันลานกระบือเรื่องลือมรดกโลกค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทัพนักกีฬาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
จังหวัดเชียงรายนะครับผู้สาวงามผู้ถือป้ายของเราในวันนี้นางสาวจิราภาพรหมคำนะครับเป็นสาวงามที่ถือป้ายจังหวัดเชียงราย
คำขวัญประจำจังหวัดเชียงรายนะคะเหนือสุดในสยามชายแดน3แผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุงค่ะ ในส่วนของจังหวัดเชียงรายประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเทศบาลนครเชียงรายเทศบาลตำบลจันจ้านะคะเทศบาลตำบลป่าแงะเทศบาลตำบลป่าแดดเทศบาลตำบลเมืองพานอบต.ดอยงามอบต.ทรายขาวและอบต.เมืองพานค่ะอบจ.เชียงรายนะคะนายกสลักฤทธิ์ติยะไพรัตน์ค่ะ
ครับวันนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดสุโขทัยท่านจักรินทร์เปลี่ยนวงและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยดร.พันศิริกุลนาสิริรวมถึงคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยและท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสุโขทัยวันนี้อยู่ที่นี่พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุโขทัย
ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทัพนักกีฬาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่นางสาวทิพาวรรณพุทธรัตน์นะครับผู้ถือป้ายจังหวัดเชียงใหม่ครับ ต่อด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ผู้ถือป้ายนางสาวสิริวรรณบัวโชติครับ
ค่ะในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ประกอบไปด้วยอบจ.เชียงใหม่เทศบาลนครเชียงใหม่เทศบาลตำบลบ้านกลางเทศบาลตำบลทุ่งข้าวพวงเทศบาลตำบลแม่วางเทศบาลตำบลหนองปากครั่งและอบต.แม่สูนมีคำขวัญประจำจังหวัดนะคะดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุพชาติล้วนงามตางามล้ำค่านครพิงค์ค่ะ ในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยท่านนายกบุญเลิศบูรณปกรณ์นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาจากจังหวัดตากค่ะโอ้โหมาต่อเนื่องเลยนะคะ
กับ จังหวัดตากนางสาวณัฐนันจบศรีนะครับผู้ถือ ณัชนันจบศรีนะครับผู้ถือป้ายของจังหวัดตากครับ
จังหวัดตากประกอบไปด้วยเทศบาลนครแม่สอดนะคะเทศบาลเมืองตากและอบต. 30,000 ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับจังหวัดนครสวรรค์เป็นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพนะครับผู้ถือป้ายของเรานางสาววัลลดาพระทองคำผู้ถือป้ายสาวงามของเราแต่งกายด้วยความสวยงามตามมาด้วยองค์การ บริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับนางสาวหนึ่งฤทัยเกตทองครับ
ค่ะอบจ.นครสวรรค์นะคะโดยท่านนายกมานพศรีพึ่งนะคะ ก็สนับสนุนนักกีฬานะคะร่วมในมหกรรมทะเลหลวงเกมส์ครั้งนี้ค่ะ
กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่คณะครูนักกีฬานะครับส่งสายตาให้กับท่านประธานด้วยนะ
ค่ะ เมืองสี่แควนครสวรรค์นะคะ
ครับ
คำขวัญจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพค่ะและตามมาจากนครสวรรค์ขอเสียงปรบมือต้อนรับทัพนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากจังหวัดน่านค่ะ ตามมาด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านค่ะ
กับนางสาวกนิษฐาทองมีผู้ถือป้ายครับ
ค่ะในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านนายกนรินทร์เหล่าอารยะนะคะคำขวัญนะคะของจังหวัดน่านนะคะแข่งเรือลือเรื่องเมืองงาช้างค้ำ จิตรธรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทองเรืองรองพระธาตุแช่แห้งค่ะ
ครับนั่นก็คือคำขวัญประจำจังหวัดน่านนะครับ
และกำลังจะปรากฏสู่สายตาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคือทัพนักกีฬาจากจังหวัดพะเยาค่ะ
กับจังหวัดพะเยานะครับมีกว้านพะเยาที่ใหญ่นะครับรวมถึงมีน้ำอันอุดมสมบูรณ์นะครับผู้ถือป้ายจังหวัดพะเยาคือนางสาวขวัญฤดีสอนเพชรครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งจังหวัดพะเยานะคะส่งเป็นเทศบาลเมืองพะเยานะคะร่วมแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
กับเทศบาลเมืองพะเยานั้นสาวงามของเราที่ถือป้ายคือนางสาวกาญจนาสีขาวครับ
ค่ะกวานพะเยาแหล่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวงบวงสรวงพ่อขุนงามเมืองงามลือเรื่องดอยบุษราคำค่ะ ค่ะปรบมือต้อนรับทัพนักกีฬาจากเมืองชาละวันจังหวัดพิจิตรค่ะะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเพิ่งย้ายมาใหม่ๆนะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับจังหวัดพิจิตรของเราด้วยนะครับจังหวัดพิจิตรนางสาวปิยเวชน้อยยมนะครับผู้ถือป้ายของจังหวัดพิจิตรนะครับหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรนะครับตามมาด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนางสาวระอองดาวหนามตาครับ
ค่ะในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนายกชาติชายเจียมศรีพงศ์นะคะคำขวัญประจำจังหวัดถิ่นประสูติพระเจ้าเสือแข่งเรือยาวประเพณีพระเครื่องดีหลวงพ่อเงินเพลิดเพลินบึงสีไฟศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชรรสเด็ดส้มท่าข่อยข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่องตำนานเมืองชาละวันค่ะ
โอ้โหนะครับเรื่องรือจริงๆเลยนะครับ
เป็นบรรยากาศแห่งความสุขจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะในพิธีเปิดทะเลหลวงเกมส์ณดินแดนรุ่งอรุณแห่งความสุขจังหวัดสุโขทัยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทัพนักกีฬาจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ซึ่ง กับจังหวัดพิษณุโลกผู้ถือป้ายจังหวัดพิษณุโลกนางสาวณัฐนารีวงศ์พรามนะครับ ซึ่งวันนี้สวยงามนะครับแต่งกายพร้อมกับป้ายจังหวัดพิษณุโลก ต่อด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนางสาวรัชนกเมืองแป้นครับ
ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะโดยนายกมนชัยวิ วัฒนานะคะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะคำขวัญประจำจังหวัดพิษณุโลกของเราค่ะ พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวรสองฝั่งน่านล้วนเรือนแพหวานฉ่ำแท้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกหลากตระการตาค่ะและกำลังจะเข้าสู่สนามนะคะกับนักกีฬาจากเมืองมะขามหวานขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับเราจะได้ชิมมะขามหวานณบัดนี้นะครับผู้ถือป้ายของเรานะครับนางสาวอินทุออนโพเรืองสาวงามของเราที่ถือป้ายให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อมาด้วยเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นางสาวอภิชยาหลือยอดครับ
ค่ะคำขวัญของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเมืองมะขามหวานอุทยานน้ำหนาวสีเทพเมืองเก่าขออนุสรณ์มะครพ่อขุนผาเมืองค่ะ
กับรวมถึงป้ายองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นางสาวสริยาไครยะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนายกอัครเดชทองใจสดค่ะ ขึ้นเหนือไปอีกหน่อยนะขอเสียงปรบมือต้อนรับทัพนักกีฬาจากจังหวัดแพร่ค่ะ
กับจังหวัดแพร่ผู้ถือป้ายนางสาวพัชรินใจทิมครับ สาวงามของเราพร้อมด้วยนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นางสาวเพชรรัตน์ขวัญเกิด
ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นายกอนุวัฒน์วงศ์วรรณนะคะคำขวัญของจังหวัดแพร่นะคะหม้อห้อมไม้สักถิ่นรักพระลอช่อแห่สีเมืองลือเรื่องแพะเมืองผีคนแพร่นี้ใจงามค่ะ
ส่วนจังหวัดแพร่นะครับมี เขาเรียกว่าพระธาตุใช่ไหมครับ
พระธาตุช่อแฮค่ะจำลองพระธาตุช่อแฮมาให้เราได้ชื่นชมในขบวนขององค์การของเทศบาลเมืองแพร่นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับทัพนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ครับ กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมืองสามหมอกใช่ไหมเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
มาแล้วนะคะเมืองสามหมอก
ผู้ถือป้ายของเราคุณเบญจพัฒน์ครับ
ค่ะ
นางสาวณัฐพรทองดีนะ รวมถึงเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนและองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับนางสาววชิราพรขุนทองและนางสาวชนินาถพรหมนาคาครับ
ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายกอัครเดชวันชัยธนวงศ์ค่ะคำขวัญของจังหวัดแม่ฮ่องสอนหมอกสามฤดูกองหมู่เสียดฟ้าป่าเขียวขจีผู้คนดีประเพณีงามลือนามบัวตองค่ะ
โอ้โหนะครับคำว่าบัวตองนี้เป็นที่รู้จักและก็เป็นหลายคนอยากจะไปเที่ยว
ไปสัมผัสความสวยงามของทุ่งดอกบัวตองนะคะ
ใช่ ครับ
จังหวัดต่อไปขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากจังหวัดลำปางค่ะ
กับจังหวัดลำปางสาวงามที่ถือป้ายของเรานางสาวแพรพลอยแสงทองและองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนางสาวนพรัตน์เตรียไพบูลย์ครับ
จังหวัดลำปางเมืองรถม้านะคะคำขวัญประจำจังหวัดของเราถ่านหินลือชารถม้าลือลั่นเครื่องปั้นลือนามงามพระธาตุลือไกลอนุรักษ์ช้างไทยให้ลือโลก
ครับนั่นก็คือสัญลักษณ์นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้วยกาไก่ใช่ไหม
ค่ะถ้วยตาไก่ และขอเสียงปรบมือต้อนรับทัพนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากจังหวัดลำพูนค่ะ
กับจังหวัด สาวงามผู้ถือป้ายของอบต.ลำพูนนะครับนางสาวอภิญญานุ่มพรหมและองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนางสาววิภาพรตุ๊ดกันครับ
ดร.นิรันดร์ ด่านไพบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะคะคำขวัญของจังหวัดเราพระธาตุเด่นพระรอดขังลำไยดังกระเทียมดีประเพณีงามจามเทวีศรีหริภุญชัยค่ะ
ครับศรีหริบุญชัยนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำพูน
มาแล้วนะคะสำหรับเมืองพระยาพิชัยดาบหักนะเมืองลางสาดหวานปรบมือต้อนรับจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นจังหวัดที่ติดกับจังหวัดสุโขทัยทางเหนือนะครับผู้ถือป้ายจังหวัดอุตรดิตถ์คือนางสาวณัฐริกายมจันทร์และเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นะครับนางสาวสุภาวดีแก้วนินครับ
ค่ะเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นะคะนายกสำราญเอื้อจิรวานิชนะคะคำขวัญประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะเหล็กน้ำพีลือเรื่องเมืองลางสาดหวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นสักใหญ่ของโลกค่ ตามมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ออ่างเหมือนกันปรบมือต้อนรับอุทัยธานีค่ะ
กับจังหวัดอุทัยธานีผู้ถือป้ายนางสาวสารินีสุขสอนนะครับตามมาด้วยเทศบาลเมืองอุทัยธานีนางสาวเมธาวดีแป้นสอนครับ
อุทัยธานีเมืองพระชนกจักรีปารัตรสดีประเพณีเทโวส้มโอบ้านน้ำตกมรดกโลกห้วยขาแข้งแหล่งต้นน้ำสแกกลางตลาดนัดดังโคกระบือค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าภาพจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ จังหวัดสุโขทัยผู้ถือป้ายของจังหวัดสุโขทัยของเรานางสาวสุธาวรรณพีระพานิชและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยผู้ถือป้ายนางสาวยาสมีนฟิสแมนครับ
ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนะโดยดร.พันศิริ กุลนาสิรินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนะคะ คำขวัญจังหวัดเราค่ะ มรดกโลก กำเนิดลายสีไทยเล่นไฟลอยกระทงดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณการแม่ย่าพ่อขุนรุ่งอรุณแห่งความสุขค่ะ
ครับนี่ก็คือกองทัพนักกีฬา รวมถึงเจ้าหน้าที่คณะผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องนะครับกับการแข่งขันกีฬาทะเลหลวงเกมครั้งที่ 31 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่
เห็นค่ะ
18 ถึง 28 ตุลาคมนี้ครับ
เห็นถึงความยิ่งใหญ่นะเราก็เกิดความภาคภูมิใจและประทับใจอย่างยิ่งนะคะกับบรรยากาศแห่งความสุขแบบนี้นะคะกับการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคเหนือจัดเป็นครั้งที่ 31 ณ จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ครับซึ่งขณะนี้นะครับนักกีฬาไม่น้อยกว่า 4,000 คนนะครับในสนามสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุโขทัยโดยท่านผู้ราชการจังหวัดสุโขทัยท่านจักรินทร์เปลี่ยนวงและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนายกดร.พันศิริกุลนาสิริและผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยรวมถึงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 70 แห่งวันนี้ครับ โอ้โหนะครับเขาเรียกว่ากองเชียร์
อัฒจันทร์ด้านหน้าเป็นยังไงคะโอ้โหบรรยากาศนะคะ เชียร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะเราก็จะเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันนะคะอันยิ่งใหญ่และประทับใจนะคะกับทะเลหลวงเกมส์ 18-28 ตุลาคมนี้ค่ะ
กับลำดับต่อไปนี้นะครับจะเป็นการเชิญธงชาตินะครับซึ่งจะมีนักกีฬาและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับจะร่วมกันเคารพธงชาติ นักกีฬาในสนามซ้ายหัน ลำดับนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีและนักกีฬาเคารพธงชาติทั้งหมด ตรง นักกีฬาในสนามขวาหัน
ค่ะและลำดับนี้ค่ะเรียนเชิญประธานกรรมการจัดการแข่งขันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยดร.พันศิริกุลนาสิริและคณะผู้บริหารที่บริเวณแท่นพิธีค่ะเพื่อจะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคเหนือครั้งที่ 31 ค่ะ คณะผู้บริหารท้องถิ่นของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ทางท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุโขทัยธานีคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยและผู้นำท้องถิ่นของเรานะคะของจังหวัดสุโขทัยในครั้งนี้ค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะทุกท่านนะคะร่วมแรงร่วมใจนะพี่น้องท้องถิ่นสุโขทัยวันนี้รวมใจนะคะจัดงานนะคะกีฬาทะเลหลวงเกมส์นะคะ
กับวันนี้ผู้บริหารรวมถึงคณะเจ้าหน้าที่ของเรานะครับซึ่งใส่เสื้อสีส้มใช่ไหมฮะสวยงามนะครับซึ่งออกแบบนะครับรวมถึงตราสัญลักษณ์ของการแข่งขันในครั้งนี้ ลำดับนี้พร้อมแล้วผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยดร.พันศิริกุลนาสิริกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ เรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดสุโขทัยท่านจักรินทร์เปลี่ยนวงขึ้นรับคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ท่านจักรินทร์เปลี่ยนวง ในนามคณะกรรมการดำเนินการแข่งขัน กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 31 รอบคัดเลือก ระดับภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา 2556 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยรับเป็นเจ้าภาพด้วยความเต็มใจยิ่ง ใช้ชื่อการแข่งขันว่าทะเลหลวงเกมส์โดยมีปลาพระร่วงเป็นสัญลักษณ์ ประกอบด้วยผู้ควบคุมและนักกีฬาจาก 17 จังหวัดภาคเหนือจำนวน 70 หน่วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วยนักกีฬาจำนวน 6,162 คน แบ่งการแข่งขันเป็น 4 รุ่นอายุจำนวน 12 ประเภทกีฬา ระหว่างวันที่ 18 ถึง 28 ตุลาคม 2556 ณ สนามกีฬาสถาบันการพละศึกษาสุโขทัย วิทยาเขตสุโขทัย โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย และทุ่งทะเลหลวง แก้มลิง อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีความเจริญงอกงาม ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ห่างไกลยาเสพติด และมีสมรรถนะเหมาะสมเพื่อรองรับความเป็นประชาคมอาเซียน 2. เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักกีฬา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จาก 17 จังหวัดภาคเหนือ เข้าแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในระดับประเทศต่อไป การจัดการแข่งขันครั้งนี้ คณะกรรมการดำเนินงานมีความมั่นใจในศักยภาพและความพร้อมขององค์กรในจังหวัดสุโขทัย ที่มีความเชี่ยวชาญและศิลปวัฒนธรรมที่งดงาม ได้แก่สถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตสุโขทัย วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย สมาคมกีฬาจังหวัดสุโขทัย สถาบันการศึกษาต่างๆ หน่วยงานภาคราชการ ภาคประชาชน และภาคเอกชน ตลอดจนความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของสามพี่น้องท้องถิ่นจังหวัดสุโขทัย ก่อให้เกิดพลังแห่งความร่วมมือร่วมใจอย่างยิ่งใหญ่ ทำให้เชื่อมั่นได้ว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ จะสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ด้วยดีทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กรุณากล่าวเปิดการแข่งขัน กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 31 รอบคัดเลือกระดับภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา 2556 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดสุโขทัย ท่านดร.ปัณฑริกุลนาถริ คณะนักกีฬาเจ้าหน้าที่และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 31 รอบคัดเลือกระดับภาคเหนือ ประจำปีพุทธศักราช 2556 ทะเลหลวงเกมในวันนี้ ผมขอให้นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันทุกคน มีความ ตั้งใจที่จะใช้ความสามารถของตนเอง ให้ประสบความสำเร็จ สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจ สู่สถาบันภายใต้กติกาการแข่งขันที่ถูกต้องเหมาะสมเพื่อมิตรภาพ อันดียิ่งสืบไปในโอกาสนี้ ผมขอแสดงความชื่นชมคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ที่ได้บริหารและดำเนินการอย่างเต็มประสิทธิภาพ ผมขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคน และอำนวยพรให้การแข่งขันนักกีฬานักเรียนในครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แห่งประเทศไทยครั้งที่ 31 รอบคัดเลือกระดับภาคเหนือ ทะเลหลวงเกมณบัดนี้
ครับลำดับนี้นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจะร่วมกับท่านผู้ราชการจังหวัดสุโขทัยท่านจักรินทร์เปลี่ยนวงได้ร่วมกันสั่นกระดิ่งเป็นการเปิดงานอีกครั้งนะครับ
ในปากประตู มีกระดิ่งอันหนึ่งแขวนไว้หั่น ไพร่ฟ้าหน้าปกกลางบ้านกลางเมือง มีถ้อยมีความ เจ็บท้องข้องใจ มันจะกล่าวถึงเจ้าถึงขุนบ่อไร ไปลั่นกระดิ่งอันท่านแขวนไว้ พอขุนรามคำแหงเจ้าเมืองได้ยิน เรียกเมื่อถามสวนความแก่มันด้วยซื่อ ไพร่ในเมืองสุโขทัยนี้จึงชม เบิกฟ้า พลังกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ระดับภาคเหนือครั้งที่ 31 ขอเชิญทุกท่าน รวมพลังจิตวิญญาณ สมานฉันท์ในพิธีเปิดทะเลหลวงเกม ด้วยเสียงกระดิ่งอันศักดิ์สิทธิ์และเที่ยงธรรม แห่งองค์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเมืองสุโขทัย โดยพร้อมเพรียงกันณ บัดนี้
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับท่านประธานในพิธีได้ สั่นกระดิ่งระฆังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ความยิ่งใหญ่ของทะเลหลวงเกมเริ่มแล้วค่ะ
ได้เห็นพิธีเปิดอลังการและก็สนุกสนานไปแล้วนะคะ รวมทั้งได้เห็นความตั้งอกตั้งใจนะคะของทุกๆภาคส่วนค่ะ ดังนั้นถ้าหากใครเห็นแบบนี้แล้ว อยากจะมามีส่วนร่วมกับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ คุณก็สามารถมามีส่วนร่วมได้ด้วยการเป็นกองเชียร์ที่ดีนะคะ การแข่งขันจะมีขึ้นนะคะ จนถึงวันที่ 28 ตุลาคมนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากมาเป็นกำลังใจนะคะ เป็นกองเชียร์ให้กับนักกีฬาก็สามารถมาได้เลยนะคะ ประจำจุดแข่งขันต่างๆนะคะ และวันนี้ค่ะก็หมดเวลาแล้วค่ะของรายการที่นี่สุโขทัยโดยอบจ.สุโขทัย แต่คุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายการของเราได้ในครั้งต่อไป รับรองนะคะว่าจะมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยแน่นอนค่ะ แต่วันนี้หมดเวลาของแนนแล้วนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
อีกทีไหม